สวัสดีค่ะท่านผู้ชมสวัสดีค่ะวันนี้ฝนตกนะคะ วันนี้ฝนตกเห็นบรรยากาศไหม ครึ้มมากเลยเห็นไหมคะ ครึ้มมากเลย สวัสดีค่ะ แต่ yasothara ก็ยังมาตักบาตรปกตินะคะฝนจะตกแดดจะออก เมื่อเรา ให้ความเชื่อมั่นในบุญ ศรัทธาในบุญเชื่อในบุญ และมั่นใจในบุญ ถ้าเรามีโอกาสได้ทำ เราก็ทำได้ค่ะ เรามีร่มคันหนึ่งเราก็เอาออกมาได้นะคะ ดังนั้นก็อยู่ที่ว่า เราจะให้ความสำคัญ มากขนาดไหนขนาดพระสงฆ์ท่านก็ยัง ออกเดินบิณฑบาตนะคะตั้งแต่เช้าตรู่แม้แต่ฝนตกขนาดใดท่านก็ยังต้องทำตามภารกิจของท่านนะคะเพื่อการดำรงชีพแห่งสมณสารูปนั่นแหละนะคะท่านก็ยังต้อง อ่าดูแล อะไร สังขารของท่านแล้วก็ออกโปรดสัตว์นะคะตามธรรมเนียมนะคะ อ่าแม้แต่เราเป็นโยมผู้หุงหาอาหารได้นะคะก็ สามารถรับประทานอาหารได้แต่ วันนั้นจะเกิดบุญอะไรเกิดขึ้นกับเราบ้างนะคะ พระสงฆ์จะมี ภัตตาหารในการพิจารณาหรือไม่นะคะเพราะว่าพระสงฆ์ไม่สามารถหุงหาอาหารได้นั่นเองเนาะ ค่ะ ตามพระธรรมวินัยนะคะ ดังนั้นก็ถ้าเราสามารถทำบุญในช่วงที่ฝนตก นะคะในช่วงที่ มีปัญหา มีอุปสรรคในความกดดัน แล้วก็ในช่วงที่ ไม่ไม่มีแนวทางในการที่จะได้มาซึ่งอาหารเนาะ แล้วเราก็สามารถที่จะมาอนุเคราะห์สงเคราะห์เกื้อกูลแบ่งปันนะคะให้กับ ผู้ทรงศีลนะคะที่อยู่ในวิหารต่างๆนั้นด้วยความผาสุกตามสมณสารูปอย่างน้อยและหนึ่งคืออาหารนะต้องได้อิ่ม และขบฉันได้อิ่มหนำสำราญนะคะ แล้วก็สองนะคะถ้าอากาศหนาวมากนะคะก็เครื่องนุ่งห่มนะคะเวลาเจ็บไข้ได้ป่วยก็ในเรื่องของหยูกยานะคะแล้วก็ นะคะเวลาร้อนนะคะเราก็สามารถที่จะ สร้างในสิ่งต่างๆนะคะเพื่อที่จะเป็น สิ่งป้องกันนะคะให้ท่านได้มี สถานที่ในการปฏิบัตินั่นเองนะคะ วันนี้ก็ yasothara ก็มาตักบาตรค่ะวันนี้ได้มีข้าวสวยนะคะแล้วก็มีแตงโมนะคะอาหารภัตตาหารนะคะได้นำมาถวายพระคุณเจ้าด้วยนะคะฝนก็ตกไม่หยุดเลยนะคะแล้ววันนี้ก็พรุ่งนี้ก็จะเป็นวันวิสาขบูชาวันนี้ก็จะเป็นกิจกรรมของนักเรียนนะคะที่ได้นำนักเรียนมาฟังธรรมะนะคะแล้วก็เวียนเทียนนะคะทำกิจกรรมในทางพระพุทธศาสนาด้วยนั่นเองนะคะ นะทางโรงเรียนก็ทำกิจกรรมกันไปพุทธบริษัทนะคะผู้ใดแสวงบุญบุญก็เกิดขึ้นกับผู้นั้นไปนะคะ